นะสวัสดีครับผมนะก็วันนี้ผมเป็นวันที่เอ่อเรียกว่าไงดี เป็นวันที่ค่อนข้างพิเศษนะก็คือคนตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคนนะก็วันนี้ผมผมนะผม Nolsyln นะฮะหรือว่าโอ๊ก Nolsyln นั่นเองจะมา ทำคลิปพิเศษกันนะฮะทุกคนก็ ผมเนี่ยก็ได้เริ่มทำ YouTube มาประมาณ แปด เดือนนะทุกคนโดยประมาณ แปด เดือนนะฮะคลิปแรกที่ผมลงแบบเริ่มทำจริงจังก็ แปด เดือนนะคลิปอ่าทางด้านของเปสนะฮะคลิปแรกที่ผมลงนะที่ลงแบบจริงจังนะทุกคนคือคลิปเปสนะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเป็น อี พี พิเศษนะฮะซึ่ง อี พี นี้ผมจะมาทำเรื่องของ จัดอันดับ TOP สิบ ครับผมคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดแล้วก็มีภาพรวมที่ดูดีที่สุดครับผมนะก็ อ่าวันนี้ผมจะเป็นอ่าการพูดแบบว่าอธิบายว่าเอ้ยคลิปคลิปเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไรฮะก็ประมาณนี้แต่ว่าจะไม่จะไม่ให้ดูคลิปเต็มนะซึ่งคลิปเต็มเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปดูในใต้ description นี้ผมผมจะทิ้งลิงก์ทุกคลิปนะตั้งแต่ top หนึ่งถึง top สิบ นะโอเคผมเราไปดูกันเลยว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคลิปใน top สิบ เนี่ย เริ่มจากอะไรบ้างโอเคผมไปจัดอันดับกันเลยไป โอเคทุกคนนะก็มาผมอันดับที่สิบ TOP สิบ วันนี้วันที่สิบของเราอ่าเป็นอันดับ ที่ ยอดวิวรวมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด วิวครับผมนะโอเคเจ็ดสิบเจ็ดวิวนี้ครับผม มียอดไลค์ ห้า ยอดไลค์ผมคือ คลิปที่ชื่อว่า เฟสครับผม Friendly Match Fit Paper Channel อี พี หนึ่งครับผมทุกคนนะอ่าเป็นอ่าจุดเริ่มพอต้องบอกจุดเริ่มต้นคลิปแล้วกันนะทุกคนซึ่งใครอยากดูคลิปเต็มนะไปดูในใต้ description นะผมอ่ามันจะเป็นนี่นะ top หนึ่ง top สิบ อะไรต่างๆก็ดูในใต้คลิปได้ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะ ซึ่ง อ่าคลิปนี้มันเกิดจากทางด้านของผมเนี่ยอันนี้เป็นคลิปที่ผมเริ่มทำ YouTube แรกๆเลยคือตั้งใจทำจริงๆอะนะอืมเป็นคลิปแรกนะที่ผมมันเกิดจากความว่างของผมนะผมก็เลยไปชวนคุณ Paper Channel เนี่ยมาทำอ่ะมาแบบมาคุยกันว่าเฮ้ยอยากอยากลองทำ YouTube อ่ะเออซึ่งผมตอนนั้นผมเป็นคนที่ชอบเล่นเปซอยู่แล้วนะก็เลยว่าเออลองทำลองตัดต่อดูซึ่ง ผลที่ออกมาก็ค่อนข้างดูดีนะทุกคนนะเออไม่แย่นะก็ <coughs> ยอดวิวที่เจ็ดสิบเจ็ดยอดวิวครับผมซึ่งเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยก็ได้นะอ่าประมาณนี้ โอเคครับผม top ไนน์ครับผมเป็นคลิปที่ผมคิดว่าไม่น่าจะดังแต่มันก็ดังทุกคนก็คือ อ่า คลิป นี้ครับผมมียอดการดูหนึ่งร้อยสิบเก้ายอดวิวครับผมแล้วก็มียอดไลค์หนึ่งไลค์ครับผมนะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ใครกดเนาะโอเคครับผม คลิปที่ อี พี อ่า top เก้าก็คือ Blue Reflection Second Light Demo Version นะผมนะก็ ยอดวิวเนี่ยอยู่ในระดับที่ดูดีครับผมนะทุกคนดูดีมากๆเลยแหละ <coughs> ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมีคนดูเยอะขนาดนี้นะซึ่งอ่า ซึ่งถ้ามันถ้ามันยังเออมีคนดูอย่างเงี้ยผมอาจจะทำจริงๆผมทำ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ เสร็จแล้วล่ะแต่ว่า เอออาจจะลงนะอาจจะลงเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปพากย์ใหม่อีกทีเพราะว่าเสียงผมมันค่อนมันไม่ได้นะในคลิปนั้นนะเออก็ถ้าทุกคนชอบจริงๆหรือว่าใครที่ดูอย่างเงี้ย <coughs> แล้วชอบอยากดูต่อเนี่ย ผมจะทำให้แต่ว่า อี พี อี พี แรกเนี่ยมันระยะเวลาการดูเนี่ยสามสิบนาทีนะค่อนข้างยาวแต่ อี พี อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ เนี่ยระยะเวลาจะดูประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีทุกคนนะเออถ้าใครอยากดูก็เออเดี๋ยวผมจะทำให้เนาะแต่ผมลงอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะฮะ ไอคลิป อี พี สอง ก็จะประมาณสิบสองนาทีนะทุกคนอ่าประมาณนี้เนาะโอเคครับผมจบไปแล้วกับ top ไนน์ มาดูที่ top เอ่อ top เอ่อ top อะไรวะ <laughs> top eight ครับผม top แปดนั่นเอง <coughs> top แปด ในคลิปนี้ครับผมมีการดูยอดการดูหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสองคนครับหนึ่งร้อยสิบสองการดูครับผมหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองวิวนั่นเองมีกดไลค์สามครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์สองครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ครับผมมีชื่อที่ว่า Roblox แบรผมนึกว่า Phasmophobia มาเอง feat คุณ Professional Channel แอบถ่ายนะฮะโอเคคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่โหสำหรับผมนี่ตกใจมากๆเพราะมันรุ่งมากๆทุกคนใครจะไปคิดว่าการแอบถ่ายของผมเนี่ยมันจะทำให้มันรุ่งขนาดนี้ครับผมนะก็ คลิปนี้ผม มันเกิดจากตอนนั้นเพียวนะคุณเพียว Channel เนี่ยมันแนะนำผมในเกมนี้ผมเลยว่าเฮ้ยเราเล่นครั้งแรกเราก็ลองอัดกันเลยดีกว่านะประมาณนี้นะเออการจุดเริ่มต้นคลิปนี้เนาะ อืมทุกคนดูจบนะทุกคนดูจบคลิปนะนะฮะอันนี้ผมดีใจมากเลยนะเออ โอ้โห ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะเป็นคลิปแรกคลิปแรกที่ผมทำนะฮะเออก็ประมาณนี้เนาะโอเคผมต่อไป top เท่าไหร่วะ อ่าเจ็ดครับผม top เจ็ดเนี่ยอ่ามียอดการดูหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม โอเค ก็ เอ่อ อะไรอีกวะ คอมเมนต์สองคอมเมนต์นะฮะโอเคครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับเอ่อ top seven นะผมก็ <coughs> เอ้ยไม่ถูกป่าวะผมมึนๆนะทุกคนนะผมไม่จัดลำดับโอเค top seven top seven คือ Roblox Where I Call Home Part ทูครับผม ดี เอ นะผมนะเออซึ่งไอ้ Where I Call Home เนี่ยที่ผมทำค่อนข้างรุ่งเลยนะแรกๆรุ่งแต่ว่าสิ่งที่มันแย่ก็คือทุกคนดูไม่จบคลิปครับผมก็คือว่ายอดการดูของผมเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะว่าเฮ้ยอัตราการดูอ่ะมันมีคนดูจบคลิปหรือเปล่าหรือไม่มีสรุปคือ Where I Call Home นะดูไม่จบคลิปครับผมซึ่งอ่าทุกคนคนที่เข้ามาดูดูไม่ค่อยจบคลิปกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของกราฟิกแล้วก็พวกเสียงต่างๆเนาะเออมันจะทำให้อะไรมันปนๆกันอยู่ได้นะฮะ มันก็เลยอาจจะฟังดูไม่ smooth ทุกคนเลยแบบเออเข้ามาดูแป๊บนึงแล้วก็ปิดไปอย่างนี้เออนี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งถ้าเป็นผมก็เอออาจจะอาจจะดูไม่จบเพราะว่าคุณภาพของเสียงที่มันฟังแล้วมันแบบจีๆใช่ไหมมันจะเหมือนมีสัญญาณแทรกมาเรื่อยๆเนาะเออซึ่งอันนั้นเป็นไมค์เก่าของผมนะมันก็จะแย่หน่อยโอเค top เซเว่นเออ top เซเว่นก็คือทางด้านของ Roblox Where ของผมโอเคมาดูที่ top หกครับผม top หกมียอดการดูหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเท่ากันนะผมแต่มียอดไลค์ห้ายอดไลค์แล้วก็ห้าคอมเมนต์นะมีสองคอมเมนต์นะทุกคนโอเคมาดูกัน อันนี้เป็น โปรอันนี้บอกเลยว่า top หกนี่เป็นโปรเจกต์ที่ผม <coughs> ทำกับคุณเพล Channel นะก็คือ Roblox เอ็ม วี Version นะผม Move On ปราโมทวิเลบนะคุณโซน่าเวอร์ชัน cover นะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมนะก็บอกเลยว่า เป็นโปรเจกต์ที่ผม <coughs> เลือกที่จะทำแล้วมันแบบ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะรุ่งหรอกเพราะว่าเรื่องไอ้กราฟิกอะไรต่างๆที่ผมทำมาจากโทรศัพท์นะมันไม่เหมือนตอนนี้ที่ผมเล่นในคอมเนาะตอนนั้นผมทำในโทรศัพท์เลยทุกคนนะกราฟิกมันจะแย่ๆหน่อยนะก็ สรุปแล้วก็คือทุกคนดูจบคลิปผมและอัตราการดูเนี่ยเยอะมากๆทุกคนดูจบคลิปจริงๆอ่ะอันนี้คือผมโคตรดีใจครับผมนะเออใครจะไปคิดอะเนาะเออตั้ง อ่า ผมตั้งเป้าหมายแค่หกสิบกว่าคนเองนะในการดูอันเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นผมมีประมาณ อ่าเท่าไหร่วะไม่ถึงยี่สิบ sub นะทุกคนตอนนั้นเออก็ เที่ยคนดูเยอะเหมือนกันนะไม่คิดแต่ตอนนี้ก็อยู่ในเพจหน้าช่องแต่ก็มีคนดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเออก็เฮ้ยเจ๋งสัตว์อะพูดตรงๆนะโอเคครับผม ไปดูที่ top ห้าครับผม top ห้าก็คือ Roblox Where I Call Home Part วันนะผมอ๋อเป็น Part วันเนาะกลางเกราะแล้วก็มาทำไม <laughs> โอเคผมก็เหมือนเดิมผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทุกคนดูไม่จบเหมือนกันเนาะอืม อัตราการดูค่อนข้างน้อยนะทุกคนน้อยมากๆด้วยแหละอืมหนึ่งร้อยสิบเก้าคนดูหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบตีประมาณก็หนึ่งร้อยหกสิบกว่าแล้วกันเนาะเออหนึ่งร้อยสิบครับผม มียอดไลค์ห้ายอดไลค์ให้ผมแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เนาะซึ่ง อ่าคอมเมนต์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีคนมาคอมเมนต์อะไรนะฮะ เออก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค โอ้ไอ้ Where I Call Home นี่ผมก็เป็นน่าจะเป็นแรกๆเลยที่เป็นคนไทยทำนะทุกคนเออเป็นคนไทยทำนะก็อาจจะแบบมีคนดูเยอะเนาะไม่เป็นไรก็ เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนโอเค มาดูที่ top อะไรวะเนี่ยอ๋อ top four ครับผมทุกคนมา top four top four เนี่ยเป็นอ่าอีกคลิปหนึ่งที่ผมค่อนข้างตั้งใจทำเหมือนกันเนาะก็คือ เหงาเพลงเหงาเกินไปผมพี่นัทปิ่นโต cover solo intro ครับผม by Nolsyln นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมมียอดการดูหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนดูผมเลยก็มียอดไลค์ฟังดีๆนะมียอดไลค์เจ็ดยอดไลค์นะทุกคนซึ่งมันเยอะที่สุดในช่องผมเลยก็ได้นะฮะ โอเคผมก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งในที่เขาบอกว่าเอออยากให้เราอยากให้อยากให้ผมสอนนะเออซึ่งเออถ้าผมว่างเดี๋ยวผมก็จะมาสอนให้นะครับไม่ต้องห่วงเนาะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้มันเริ่มจากที่ผมค่อนข้างชอบฟังเพลงนี้แล้วผมก็ อ่าเอาโซโล่มาเล่นนะทุกคนนะ ประมาณนี้ โอเคครับผมต่อไปครับผมเป็น top three ครับผม top three top three เนี่ย เป็นคลิป แจ้งเกิดเลยก็ได้ <laughs> จริงๆ เป็นคลิปแจ้งเกิดของช่อง Nolsyln อีกช่องหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเลยก็ได้ก็คือ Roblox แปลซีรีส์สองเกลอเจอผีครับผม อี พี หนึ่งนะ โอ้โห เป็นยอดการดูหนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็มียอดไลค์เจ็ดนะทุกคนเจ็ดยอดไลค์นะ เป็นเกมอ่ะ ผมเล่นเกมไม่ได้ผมเจ็ดยอดไลค์ผม แล้วก็มีสองคอมเมนต์เนาะ ซึ่งผมน่าจะอะไรก็ตอบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ซึ่งผมไม่คิดว่าอันนี้มันจะรุ่งเนาะ แต่พอลงไปอย่างแรกที่ผมเห็นก็คือทุกคนดูจบคลิปครับผม แล้วก็มีอัตราการเพิ่มของยอดการดูเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทุกคนก็ดูจบคลิปครับผมนะเนี่ย อัตราถ้าผมอยากให้ทุกคนดูกราฟครับผม กราฟมันจะตรงแบบ ถ้าสมมติมันเต็มห้าสิบอ่ะ คนที่ดูจบจะมีประมาณ อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเต็มห้าสิบ เต็มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคนดูจบประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ผมโคตรดีใจนะฮะ โอเค มาดูกันที่ top ทู ครับผม top ทู เนี่ย ไม่คิดว่ามันจะรุ่งจริงๆ <laughs> ก็คือ Roblox map หน้าถ่ายรูป by Nolsyln นะผมนะทุกคน โอ้โห เป็น ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ อืม สนุกนะ สำหรับผมก็มันเป็นคลิปที่ แม่งก็เจ๋งดีอ่ะ มันไม่ต้องยอด ซึ่ง ยอดการดูเนี่ย สองร้อยเจ็ด ครับผม สองร้อยเจ็ด วิวนะ อืม แล้วก็อัตราการดูเนี่ย ส่วนมาก ส่วนถ้าถึงคลิปนี้ผมคิดว่า เออ ทุกคน ทุกคนจะดูไม่จบ ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าทุกคนอาจแบบว่า อาจจะมาดูผมแค่ว่า เอ้ย มีแมปอะไรบ้างน่าสนใจ อ่ะ กด กดลิงก์ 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 แค่นี้เนาะ ซึ่งผมไม่ได้ให้ต้องการให้ใคร ใครที่มาดูคลิปผมเนี่ย อ่า กดให้ดูให้จบนะทุกคน ซึ่งมันไม่จำเป็นแค่ทุกคนเพราะว่า เอ้ย แมปนี้น่าสนใจ กดไป กดไป เออ ก็เป็นการ ผมก็เป็นเหมือนกับสื่อกลางระหว่าง ให้ทุกคนไปเจอแมปที่แม่ง ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ประมาณนี้เนาะ เออ ซึ่งคลิปนี้ก็ยอดการดูอาจจะน้อย ยอด ยอดการดูให้จบเนี่ยอาจจะน้อย ผมก็ เออ ผมก็ไม่ค่อยอะไรมากนะ เออ แล้วก็ยอดการดูปกติเนี่ย สองร้อยเจ็ด เนาะ อืม ก็โอเคนะ โอเคผม มาที่คลิปนี้ผม ซึ่งเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะมากๆครับผม โอ้โห ยอดการดู หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คนนะผมนะ ก็คือคลิป เอาไงสลันยังไงครับผม หรือว่าสลันนั่นเองครับผมนะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะดังทุกคนตอนแรกนะฮะ คลิปผมเนี่ย อ่า ตอนที่ลงแรกๆเนี่ย ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ก็ไม่มี มีคนดูค่อนข้างน้อยเนาะ แต่พอผ่านมาเรื่อยๆ ผ่านมาเรื่อยๆ ผ่านมาเรื่อยๆ อยู่ดีๆผม ยอดวิวผมก็แตก แตก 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 จนขึ้น หนึ่งพัน นะฮะ เออ ซึ่งแม่งแปลกสัตว์เลยนะฮะ เฮ้ย แต่ก็ดีนะ ถือว่าเป็นคลิปที่ <laughs> ใครจะไปคิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดนี้วะทุกคนนะ เข้าใจป่ะ โอเคผม ก็ ก็จบไปแล้วทุกคนนะสำหรับ อืม top สิบ นะผม ในคลิปในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมนะ ก็ ค่อนข้างมีความสุขนะ ในการที่ทุกคนเข้ามาดูครับผม ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์กันนะฮะ ซึ่งผมชอบนะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์กันเนี่ย อืม คอมเมนต์ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ว่างๆ ระหว่างรอนะฮะ เราจะมาคอมเมนต์กันนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องประมาณนี้ทุกคน ซึ่ง อ่า ในปีหน้าผม อ่า ผมอยากให้ทุกคนนะฮะ อ่ เออไม่ใช่ทุกคนดิผมพูดไปทุกคน ก็คืออาจจะปีหน้าผมเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่มากๆครับผมที่ผมตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง process นะอาจจะปล่อยปีหน้าครับผมนะหรือว่าเดือนมกราเดือนกุมภานั่นแหละหรืออาจจะเร็วกว่านั้น ก็คือเราจะมีการทำหนังเรื่องนึงขึ้นมาครับผมซึ่งฟังดีๆก่อนนะ หนังเรื่องนี้ผมเป็นหนังที่ผมค่อนข้างตั้งใจทำมากๆทุกคนอ่าหนังที่ผมในช่องผมในช่องผมที่ผมได้ทำไปก็คืออ่า Murder at the Camp นะซึ่งอันนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยตอนนั้นผมคือตัดต่อได้โคตรกากแล้วก็เขียนบทได้มั่วซั่วมากๆนะฮะเออก็เลยว่าเฮ้ยอันนี้ผมก็พัฒนาพัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยจนตอนนี้ผมคิดว่าเฮ้ยผมก็คิดว่าคลิปไอ้เหี้ยคลิปเนี่ยคลิปหนังเรื่องเนี่ยที่กำลังทำแม่งออกมาดีแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าเนาะเออ โอเคผมสำหรับอืมก็อยากให้ทุกคนไปดูหนังเยอะๆนะทุกคนนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมและอาจปีหน้าอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยดูให้ทุกคนนั้นโอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมก็ฝากหนังครับผมนะก็คือหนังเรื่องนี้ผมผมตั้งชื่อว่า It is Destiny ครับผมนะ ก็ไปแปลกันเอาเองเนาะเออความหมายมันก็จะ กำกวมหน่อยๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูมาถึงตอนผมพูดขนาดนี้ทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลามีนะผมเนาะ bye bye see you bro ครับผมนะก็ ไว้เจอกันนะผม ปีหน้านะฮะปีหน้าจะลงคลิปใหม่ครับผม bye bye ผมเจอกันใหม่วัยรุ่นเอ๋ย bye ขอบคุณทุกคนที่กด sub ขอบคุณทุกคนที่กดแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะฮะซึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปมา อัตราการดูรู้ทุกคนใช่ไหมผู้ชมอ่ะที่เข้ามาดูช่องผมอ่ะ คือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันมันผมไม่โอเค <laughs> ผมไม่โอเคนะ คนที่ดูร้อนผมเนี่ยคนที่ติดตามผมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่เข้ามาดูคลิปผมแต่คนที่ยังไม่ได้กด sub เนี่ยมี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาดูคลิปผมนะ ทุกไม่ใช่แค่ คลิปเดียวนะทุกคลิปเลย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กด sub ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่าเฮ้ยช่องผมแม่งดีจริงช่องผมแม่งเฮ้ยให้อะไรดีๆกับคุณให้ความสุขกับคุณนะเออช่วยกดกันหน่อยนะฮะทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผม Nolsyln ก็ต้องฝากไว้นี้ทุกคนบ๊ายบายผม see you bro เจอกันวัยรุ่นเอ๋ยบาย